เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวหนูวางพระให้แล้วคุณลุงดูเลยหนูเขียนใบรับประกันมาให้ สวัสดีค่ะ DM หลวงปู่โต๊ะนะคะ วันนี้มีพี่ท่านหนึ่งนะคะ โอนมาจำมาตั้งแต่กลางเดือนนะคะ ปิดพระไป2รายการนะคะ กำลังจะมาเอานโยบายใหม่ของทางร้านนะคะ สามารถผ่อนชำระได้นะคะ จองมาจำมาได้เลยค่ะ และพร้อมเมื่อไหร่ก็มารับนะคะ สู้โควิดไปด้วยกันนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันนะคะว่าจะเป็นการขายแบบไหนนะคะ ส่งพระกันยังไงนะคะ เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะคะ ถึงแล้วนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แมสพร้อม ฝั่งด้านสีเขียวอยู่ด้านนอกนะคะ
อืม
ถุงมือพร้อมค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ save ทั้งตัวเองนะคะ แล้วก็ save ทั้งลูกค้าด้วยนะคะ ถุงมือสองมือเลยนะคะ พร้อมค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
อ๋อครับ
พี่เขาเตรียมเงินสดมาให้นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวหนูนับเงินสดก่อนนะคะ คือพี่เขาอะโอนมาจำมานะคะ ตั้งแต่ประมาณกลางเดือนคือช่วงโควิดอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือสู้ไปด้วยกันค่ะ พร้อมเมื่อไหร่ ก็ค่อยมารับเงินได้เลยนะคะมารับพระได้เลยนะคะ 2 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 35เหรอพี่ อ๋ออีกองค์ โอเคอันนี้35ถูก1องค์นะคะ อีกองค์หนึ่งเดี๋ยวคุณลุงวางให้หนูหน่อย ไม่เห็นหน้า <laughs> ค่ะ เดี๋ยวดูเดี๋ยวอันนี้อีก14 5นะคะ
14 5
ปิด2รายการนะคะ ปิดตามหาเสน่ห์เกสรกับตุ๊กตาเล็กใบลาน 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหนูวางพระให้แล้วคุณลุงดูเลยหนูเขียนใบรับประกันมาให้นะ นี่อันนี้จะเป็นหลวงปู่อันนี้เป็นการที่หนูทำแจกปลุกเสกแล้วนะคะ ที่วัดถ้ำสิงโตทองหนูให้2ใบพกใส่กระเป๋าตังค์ได้เลย นะคะ นี่นะคะ คุณลุง2รายการนะคะ เดี๋ยวดาวางนี้เลยให้คุณลุงเขาพิจารณาคุณลุง คุณลุงเลยไม่เป็นไรไม่เดี๋ยวหนูไปเบอร์ให้ ไปรับการเขียนให้แล้วค่ะ2รายการ ซื้อพระจากทางร้าน DM นะคะรับประกันแท้เดิมตลอดชีพนะคะไม่มีระยะเวลากำหนดค่ะ ค่ะให้คุณลุงเขาพิจารณาก่อนแต่จบอยู่แล้วพระดาตามรูปนะคะการันตีให้ เราต้องผ่านโควิดนี้ไปด้วยกันค่ะซื้อขายแบบใหม่แบบระยะห่างเมตรถึง2 เมตรนะคะ เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์นี้ไปให้พี่ๆ FC ดูกันนะคะวิธีการซื้อขายแบบใหม่ค่ะเราต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ ค่ะ รถมานะคะ สต็อปก่อนก็ได้
ไม่เป็นไรนะ
รถมา ตอนนี้ในห้างก็ลำบากนะคะก็มาเจอกันตามอย่างตรงนี้จะเป็นปั๊มน้ำมันนะคะ ตรงแถวพุทธมณฑลสาย2ดาสะดวกเลยค่ะ พระสวยรับประกันแท้เดิมนะคะคิดจะขายพระหลวงปู่โต๊ะคิดถึง DM หลวงปู่โต๊ะคิดจะเช่าพระคิดถึง DM หลวงปู่โต๊ะได้เลยค่ะ สู้ๆค่ะ ใช่ค่ะตุ๊กตาเล็กนะคะถ้าใหญ่เนี่ย จะใหญ่อันนี้จะเล็กก็คือพิมพ์เล็กค่ะ มีตะกรุดทุกองค์ค่ะ
ตรงนี้ ตรงนี้ด้าน ใต้นี่จะมองไม่เห็นนะ
จะมีทุกองค์ค่ะ
แต่ไม่เห็น
ไม่เห็นก็มีอยู่แล้วค่ะแต่ถ้าเกสรจะมีกับไม่มีถ้าเป็นใบลานมีทุกองค์อยู่แล้วไปเอ็กซเรย์ไงก็เจอมีทุกองค์ค่ะ
เคยมีองค์นี้อยู่แต่ว่าปล่อยไปก็พอ นานแล้วแหละ
อ๋อ
ปล่อยไป ตอนนั้นปล่อยไป 4,000 เองเลี่ยมทองแท้
อ๋อ 4,000เองก็กี่ปีแล้วคะอ๋อ10 ปี 10 ปีคุณลุงบอกว่าปล่อยตุ๊กตาเล็กไป4,000
แต่หลายปีแล้วเป็น10 ปีครับ 10 ปี
บาทเองนะคะ เพราะตอนที่ดาเริ่มเล่นเนี่ยก็ประมาณ8,000ถึง10,000ประมาณ6-7 ปี6 ปีก่อน ประมาณ 7-8,000
ก็ราคาก็ไล่
ใช่แล้วก็ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ปีก็คือ
พัสรับประกันแท้เดิมให้อยู่แล้วค่ะไม่ต้องห่วง ตลอดชีพ หลังคมชัดค่ะมหาเสน่ห์องค์นี้ ทำงานกัน <laughs> คุยไกลๆนะคะ รูปแบบใหม่
เพิ่งรู้ว่าเขาคงนี้
ถ้าใหญ่จะเป็นพิมพ์จัมโบ้ค่ะจัมโบ้จัมโบ้2จัมโบ้1เนี่ยค่ะจะใหญ่
น่ารักดี
ถามว่าถ้าเลี่ยมไว้ใช้ก็คือคุณพี่เลี่ยมไว้ใช้สวยเลย แต่ถ้า เอาไปเก็บนะคะก็แนะนำให้ซีลอย่างเงี้ยหนูซีลให้สวยแล้วดีอยู่แล้วไม่มีอากาศเข้าก็คือเก็บอย่างเงี้ยจะสภาพดีที่สุด ถ้าไปไม่ใส่ซองไม่ซีลอะไรเลยอ่ะพระบางทีเราโดนความชื้นเปิดแอร์บ้างปิดแอร์บ้างมันอาจจะเสียหายได้ถ้าซีลอย่างเงี้ยคือปลอดภัยใส่ไว้ในเซฟหรืออะไรอย่างงี้ได้เลยค่ะ เพราะหนูซีลให้แล้วไม่อากาศไม่เข้า พระตามรูปนะคะคุณลุง อย่างตอนนี้นะคะก็คือแบ่งผ่อนชำระได้นะคะ ชอบองค์ไหนก็จองมาจำมาก่อน แล้วก็มาพูดคุยกันว่าจะเป็นรูปแบบไหนเดือนละหมื่น20,000หรือยังไงนะคะ ว่ากันเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากติดตาม DM หลวงปู่โต๊ะด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์นะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและผู้อื่นนะคะ เว้นระยะห่าง 1-2 เมตรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเช่าพระหรือปล่อยพระนะคะ ขอให้พี่ๆทุกคนอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพนะคะ พี่ๆท่านใดมีพระหลวงปู่โต๊ะจะขายอย่าลืมคิดถึงดานะคะ ส่งมาได้เลยค่ะทาง LINE นะคะ หรือทาง Facebook ยินดีรับใช้ทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ